ร้านครูเอกประโดกค่ะ
อร่อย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 
อร่อยมาก
ใครไม่เคยกินต้องลองนุ่มมากอร่อย
พี่ติงพามาที่ไหนอะทำไมมันดูธรรมชาติธรรมชาติทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่โคราชนะคะ เขาบอกว่าขนมจีนประโดกอร่อย ซึ่งเราไม่รู้ว่าร้านไหนอร่อย มีเป็นสิบร้านทุกคนก็เลยเดี๋ยวสุ่มเอาละกันมาที่บรรยากาศดีๆหน่อยค่ะ นี่เลย มาดูกันเป็นยังไงค่ะ ตามมาเลยเฮ้ยขอแบบไม่ต้องรีวิวอะไรเยอะได้ไหมหิวแล้วอะกินอิ่มก่อนแล้วค่อยดูบรรยากาศได้ไหมทุกคน คือหิวมากตอนนี้จะบ่ายสองแล้วอะมีคนเยอะนะคะเนี่ยรถเพียบเลยค่ะหุยทุกคนข้างในคือแบบดูดีมากอะนี่นะคะลืมบอกร้านครูเอกประโดกค่ะ งดจำหน่ายสุรา สวัสดีค่ะโหทุกคนบรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเราเลือกนั่งตรงนี้แล้วกัน เพราะว่ามันใหญ่ดีเรากลัวว่าถ้ามันเล็กไปจะรับน้ำหนักเราไม่ได้ขาสั้นขาสั้นขาสั้นเราเล่นมันแข็งแรงทุกคนไม่ต้องกลัว นี่ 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 สบายทุกคน มีอะไรแนะนำอีกคะ
มีค่ะก็จะมีเป็นปลาเผาหมูสะเต๊ะปีกไก่ทอดแต่อาหารของเรานะคะอร่อยทุกอย่างเลยค่ะลูกค้า
โอเคค่ะ ทุกคนคะนี่ก็คือรายการอาหารนะคะ อยากจะบอกว่าราคามิตรภาพมากๆค่ะ ขนมจีนนะคะสามสิบห้าบาทค่ะทุกคน และถ้าซื้อว่าเราอยากทานพวกส้มตำนะคะ ก็สี่สิบบาทค่ะ มีโคราชทุกคนห้ามพลาดนะก็สี่สิบเหมือนกันค่ะ น้ำสิบบาทไม่ชาร์จอัดลมสิบห้าบาทขวดเล็กนะคะแพลอะสั่งขนมจีนสามสิบห้าบาทแต่แพลเพิ่มเครื่องนะคะทุกคนเครื่องในยี่สิบห้านะคะทุกคนตีนไก่ยี่สิบห้าได้สามอันนะคะ เลือดสี่ก้อนอีกยี่สิบบาทนะคะ รวมนะคะ ขนมจีนของแพลนะคะหนึ่งร้อยห้าบาทค่ะทุกคนไฮโซมากินแบบจัดเต็มมากๆเลยค่ะเฮ้ยเขาบอกว่าเอาเท้าแหย่ลงไปได้ด้วยนะ ถ้าแหย่ไปมันจะตายไหม ถ้าเท้าเหม็นขึ้นมามันตายนะ เฮ้ยตอนแรกจะไม่เอาลงนะ แต่พอเอาลงแล้วคือเย็นสบายมากทุกคน นี่ค่ะ พี่ติงเขาอยากหย่อนบ้างค่ะ เพราะว่าแพรบอกว่ามันเย็นสบายมากจริงๆ
เดินโมแล้วเหรอ
ไม่โม้ นี่ลองดูสบายไหม
เออ
เนาะเย็นสบายเนาะสบายไหม
บำบัดบำบัด
บำบัดบำบัดนะคะ
ลมลมข้างบนก็เย็นข้างล่างเท้า
<laughs>
ไม่แต่ถ้าเกิดว่าเท้าเหม็นนะปลาสปาคาร์ฟตายเลยนะ
ก็เย็น ว้าน้ำมันไม่ได้เขาเรียกว่าอยู่ในที่แคบน้ำเยอะ
เออแต่น้ำดีน้ำดี
น้ำกว้างเว้ยตอด มันตอดมันตอด
โอ้ my god โอ้สุดยอดเลยค่ะ โอ้โห ทุกคนคะเขาใส่ช้อนแบบนี้มาเลย เลิศเนาะอู้อันนี้สามสิบห้านะ แต่ที่เราสั่ง extra นะทุกคน <gasps> น่ากินมาก อืมเป็นน้ำยาป่าที่มีเนื้อเยอะมากทุกคน อร่อยมาก เผ็ด หอม รสชาติดีเลยอะผ่านค่ะอันนี้ เลิศ อันนี้เป็นผักแถมนะคะ แพรว่าขอเพิ่มได้ด้วยนะร้านเนี้ย ความปังของขนมจีนคือการที่เราได้กินผักนั่นแหละค่ะ เพื่อนๆคะใช้ช้อนหรือส้อมกินขนมจีนคะสำหรับแพรมันต้อง ส้อมค่ะทุกคน ซูดเลยค่ะซูดอ๋อ อืมอืมซูดเลยหยุดไม่ได้ค่ะ หมดอย่างรวดเร็ว ขอพูดหน่อยได้ไหมคือเลือดอะสองก้อนสิบใหญ่มาก คิดว่ามันจะเล็กเหมือนร้านอื่น ก็เลยสั่งแบบสั่งสี่ก้อน สรุปโหใหญ่มาก แต่บอกเลยนะคะว่าใครที่แบบไม่ชอบกินเลือดแล้วแบบมาลองกินกับน้ำยาไก่คือสุดๆอะ ทุกคนคะผักเขาก็คือแบบกินหมดไวมาก ซึ่งถ้าหมดแล้วขอเพิ่มได้นะจ๊ะ มาอีก สองสาม เมนูแล้วค่ะ หมูสเต๊ะประมาณสิบกว่าไม้ทุกคน ชอบที่เขาเสิร์ฟมาจานแบบสังกะสีอะกินโคตรได้ feel อะ ว้าว หมดในหนึ่งคำมันก็จะเป็นหมูสะเต๊ะที่แท้ทรู อืมนุ่มมาก คิดว่าจะแห้งนะ แต่นุ่มแล้วก็แบบมีความจุยส์เบาๆนะทุกคนวิต่อไม้สองได้เลยอ่ะ เป็นเหมือนกันนะ กินน้ำจิ้มอาจารย์อะจิ้มอะไรคือแทบจะไม่ได้เลยอะ โอ้ลำ ลำ อร่อย ทุกคนคะ อันนี้เขาเรียกว่าหมี่โคราชนะคะ ทุกคนจะคิดว่ามันคือผัดไทยหรือเปล่า คือถ้าเป็นคนโคราชบอกนะคะ คือมันบอกคือกันนะ มันดูยังไงมันก็ไม่คือกันนะคะ ทุกคน น้ำเนี่ยเขาจะทำไว้ก่อน แล้วเส้นก็ไม่เหมือนอีก แต่ไม่รู้ว่าไม่เหมือนตรงไหน แต่รู้ว่าไม่เหมือน อ่ะ กิน อืม ถือว่ากลางๆสำหรับหมี่โคราช เพราะว่ากินเยอะไง มันก็เลยไปเจอแบบหลายเจ้ามากอะไรเงี้ย ในการทำหมี่โคราชนี้เพื่อนรีวิวมานะ หมี่โคราชจะทำประมาณแบบ เหมือนเคี่ยวแล้วอะเราต้องกระเด็นกระเด็นติดผนังอะไรเงี้ย ถึงจะอร่อยประมาณนั้น
ต้องเสียผนังด้วยนะ
<laughs> ตำโคราช สี่สิบ บาทนะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวลองชิมกันดีกว่า ทุกคนก็จะถามว่าตำโคราชคืออะไร ก็คือตำไทยผสมตำลาวค่ะ อืม ตำอร่อยรสมือ ตำดีมากค่ะ ทุกคนใครไม่เคยกินเอ็นไก่ทอด บอกเลยว่าโคตรอร่อย ทอดมาร้อนๆเลยค่ะทุกคน เป็นเหมือนไก่ผสมกระดูกอ่อน อร่อยมากทุกคน ใครไม่เคยกินต้องลอง อร่อย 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 อร่อยมากทุกคน บรรยากาศก็ดีนะ ราคาแบบทั่วไปอ่ะทุกคน ไม่หลุดคอนเซปต์ ขนาดแก้วยังมาแบบนี้ ปังมาก สังกะสีไหม แก้วอะไรอ่ะ อลูมิเนียมเปล่า เหล็กกล้าเหล็กไหลอะไรอย่างงี้ปะ <laughs> ไม่รู้อะแต่แบบมันปังอะ
ทุกคนเราถามน้องว่าขนมจีนประโดกแตกต่างจากขนมจีนปกติยังไง แตกต่างกันยังไงคะ
ขนมจีนเส้นสดค่ะ
หมักสด ก็คือหมักเมื่อคืนทำสดๆอะอะ
ค่ะ เอ่อ ค่ะทำสดๆค่ะ
อ๋อเลิศ
ทุกคนคือโต๊ะก็มีตั้งเยอะแต่มาประชุมกันตรงนี้ ก็คือมันรักเราแหละเนาะมันรักเราแหละ มันชวนเพื่อนมาดูว่าเราน่ารักอะไรเงี้ยอ่ะตัวนั้นมันเหมือนจะขอไลน์เราเลยอะตัวนั้นอะตัวนั้นอะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
สำหรับ mission สุดท้ายนะคะ เราจะมาปิดคลิปกันที่เรือ ฮะ ก็พี่บอกให้มาปิดคลิปที่เรือไม่ใช่เหรอ ไม่เป็นอ่ะ ไม่ได้ กลัว กลัว ไม่เอา ปิดตรงนี้ได้ไหมเอ้า ทำไมพี่ทำได้ อุ้ยสวย ทุกคนคะ ตอนนี้แพลก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องบอกว่าร้านนี้นะคะ ทั้งอาหารอร่อยนะคะ บรรยากาศก็ดีค่ะ พนักงานก็น่ารักนะคะ ราคาไม่แพง เสิร์ฟเร็วด้วยค่ะ ยังไงใครที่ผ่านมาโคราชอย่าลืม search ครูเอกขนมจีนใช่ไหมพี่ดิง ใช่ครูเอกไหม คือเหมือนขนมจีนประโดกคือทุกคนต้องเป็นครูหรือเปล่า <laughs> ครูเยอะมากนะคะ ทุกคน ก็อย่าลืมมากันนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ ใกล้ตัวเมืองโคราชสุดๆเลยค่ะ บ๊ายบาย